ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V วันนี้เราก็จะมารีวิว skin แมรี่กระแสน้ำและลามค่ำคืน ใช่ไหมพูด skin ชื่อ skin ถูกไหมก็ประมาณนี้นะชื่อ skin ก็จำไม่ค่อยได้หรอกเออก็วันนี้ก็นะคะวันนี้ตัวแม่ตัวมัมก็จะมาใช้ปาโลมาตบให้น้อง Survival ขิดขิดขิดไปเลยก็นะคะ skin นี้ก็กลับมาขายนะคะคือแบบฉันนั่งหา skin นี้มานานมากแต่มีมีคนซื้อ skin แล้วไม่บอกนะคะก็เลยเพิ่งได้มารีวิวนะคะเหลือเวลาอีกสี่วันสุดท้ายนะคะแล้วก็จะออกจากร้านค้าแล้ว โอ้ยก็คือแบบเฮ้ยอีกสี่วันน่ะทุกคนอีกสี่วันนะตอนที่ฉันอัดคลิปอยู่ตรงนี้นะคะก็คือถ้าอยากซื้อนะคะเดี๋ยวเราแนะนำร้านเติมเกมกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
CONYZ แนะนำร้านพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมมากมาย ที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สองแสน คน เดือนนี้พบกับโปรโมชั่น สิบสอง สิบสอง add ไลน์เพื่อดูโค้ดส่วนลด หนึ่งร้อย บาททุกวัน ด่วนมีจำนวนจำกัดกิจกรรมบนเพจพ่อมด Clever Pay ใครตอบคำถามโดนใจพ่อมดมากที่สุดเติมเกมฟรีมูลค่ามากกว่า สามหมื่น บาท และอย่าลืมใส่โค้ด CONYZ นะจ๊ะ ลดเพิ่มลดอีก เปคุ้มเปฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมใช้โค้ด CONYZ เติมกันเยอะๆนะจ๊ะ เขาจะได้สปอนกันต่ออีก
วันนี้แม่มานะคะแม่มากับการที่ skin กำลังจะออกจากร้านค้าเดี๋ยวแม่ตบให้ฟันหลุดหมด map เลย <laughs> มาค่ะมาค่ะมาอีกแล้วนะจ๊ะอุ้ย skin ใน map สวยมากนะเป็น skin ดึกดำบรรพ์ที่สวยวันนี้มาพร้อมประดับด้วยนะคะทุกคนอุ้ยฉันเจอสาวน้อยมันวิ่งเข้าบ้าน หวังว่ามันจะไม่ warp หนีฉันนะ สาวน้อยจ๋าไปไหน ลูกเอ้ยลูกแม่เรียกหาลูกแล้ว ย่าแมรี่มาแล้วนะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพากลับคฤหาสน์แบบสวยงาม หวังว่าเจอ อุ้ย มันขึ้นมันพาฉันขึ้นอ้อยกระดูกเข่ายิ่งไม่ดีจะพาวนอะไรตรงนี้ โดดลงไป โดดลงไปอุ้ยหนูจะพาแม่วันอะไรเนี่ย อุ้ยโดนแน่อีนี่ ปึ้งว้าย ว้ายอีนี่มันตดใส่ฉ่ำเลย ปึ้งหุย น้องคะ ฟังแม่หน่อยค่ะ ฟังแม่หน่อยค่ะลูก ปึ้งฟังแม่หน่อยค่ะลูกแม่ หนูฟังแม่ก่อนนะคะอย่าเพิ่งบ่นนะคะอีตรงนี้ เดี๋ยวนะคะลูกชอบวนนักใช่ไหมเดี๋ยวแม่พาไปนั่งไกลๆตรงนี้เลยชอบวนตรงนี้ นักหนา อุ้ยเครื่องติดตรงนู้นนะคะมีคนปั่นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ยังไงเอ่ย สวัสดีค่ะ ปึ้ง ปึ้ง ว้าย อีนี่ มาอะไร ปึ้ง ว้าย ทันเฟดด้วย อีสาวน้อย ปึ้ง ไม่ให้รอดหรอกค่ะ ว้าย อีสาวน้อย <laughs> หนูจะไปไหนคะ พาแม่วนชั้นสองจนแบบกระดูกเข่าเสื่อมแล้วเนี่ย <laughs> หนูจะลากมาไกลแค่ไหน สุดขั้วโลกหนูก็มีเก้าอี้ตรงนี้ค่ะ มานี่ค่ะ มาเลย เราจะพานางมานั่งตรงนี้นะคะ เราจะได้โซนตรงนู้น อุ๊ย รอยเท้าใครเอ่ย รอยเท้าใครเอ่ย ฉันเห็นนะจ๊ะ เอ้า ไปไหนแหละ ใครจะมาเนี่ย อีนี่ โอ้โหไทยกันสามร้อยคน ว้าย อีนี่นักบิน อีนี่ เดี๋ยวนะ จะไปไหนจ๊ะลูก ทางโล่งๆแบบนี้ กระจกอัศวิน ปึ้ง ว้าย ปึ้ง หมุนหมุนหมุน อีนี่ อย่ามั่นนะคะ ปึ้ง ว้าย ว้าย คอหัก คอหัก พังไปก่อน เฮ้ย อีสาวน้อย แม่บอกแล้วไงว่า อุ๊ย มันไปฝั่งนู้นนะคะ ว้าย เหลือเครื่องเดียวแล้ว สาวน้อย หยุดเดี๋ยวนี้ นี่คือการสั่ง โอ้โห ตบแม่งเลย เป็นอะไรนักหนาฮะ อีพวกนี้ หืม เธอไปในนะ สาวน้อย ฉันไม่ให้เธอไปหรอกนะ ไปไหนคะลูก ฮะ ฮัลโหล Welcome มานี่เลย อีนี่ พาฉันเข่าเสื่อมหลายรอบแล้ว เครื่องไหนปั่นนะ เครื่องไหนปั่นนะ มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ เครื่องไหนปั่น แม่มาเร็วนะจ๊ะ นางน่าจะ regroup กันนะคะทุกคน อืม นางน่าจะ regroup กันอยู่ตรงไหนสักที่นะคะทุกคน วาย เจอนะรอยเท้าใครตรงนั้นอะไปไหนคะพี่สมตดพี่สมตดตดเดี๋ยวนี้ พี่สมตดยังไงก็ตดตาย ว้ายเครื่องนั้นสั่นฉ่ำ นางอีไลยังไม่ได้ใช้นกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปโซนไกลซะแล้วอีไลจ้าอยู่ไหนจ้ะลูก ออกมาให้แม่ตกซะดีๆ อุ้ย อีไลจ๋า อีไลจ้า ปึ้งว้าย ว้าย หนูจะ รอดยังไง ว้ายสุดเครื่องแล้ว อีนางสมตดมันไปไหนแล้ว อีนางสมตด มันอยู่ข้างบนกันแน่เลย ไปไหนจ๊ะลูก จ๊ะเอ๋ อีไลคะหลายรอบแล้วนะลูกน่ะ เอ้ย อีอีไลหยุดเดี๋ยวนี้ อี อี อยู่ไหนจ้า หนูไม่รอดหรอกค่ะลูก ปึ้ง ว้า ใครจะมาช่วยหนูได้ หาใครจะมาช่วยหนูได้ ไม่มีใครช่วยหนูว้า มันทำดิฉันเสมอนะคะเห็นไหมตัวหนังสือเสมอตัวใหญ่ๆแปะตรงหน้าฉัน ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ โอ้ my god ก็คือแบบ skin สวยมากฉันชอบประดับเอฟเฟกต์เนาะพอใส่กระจกแล้วมันมีแบบ feel ขึ้นๆน้ำๆเนาะค่ะก็คือเพิ่ง re-season มาเซอร์คือเก่งกันมาก oh my god คือดิฉันคือไล่ยากเวอร์อะคือแบบคือจูกับอีสาวน้อยก็คือพาแมรี่ขึ้นลงขึ้นลงจนย่าแมรี่กระดูกเข่าเสื่อมแล้วมั้งตอนเนี้ย <laughs> ก็นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็คลิปนี้ก็มารีวิว skin กลับมาขายที่หน้าซื้ออีก skin หนึ่งนะคะแบบอุ้ยสวยสดงดงามยังอยู่ได้ในยุคนี้นะคะเดี๋ยวไปแล้วบ๊ายบาย